ทั้งสามหนุ่มครับ วันนี้พูดถึงความรู้สึกหน่อยได้มาแบบเขาเรียกนะมาเดินพรมแดง
ครับ
ครับ
ในงานเป็นไงบ้าง
ก็จริงๆต้อง ต้องบอกว่ารู้สึกแบบว่าเป็นเกียรติมาก เพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่จะได้เป็นสถานที่ที่จัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตต่างๆนะครับ ก็แล้วมีโอกาสได้ไป sound check มาแล้วแล้วรู้สึกว่าระบบเสียงอะไรต่างๆเนี่ยก็คือดีมาก แล้วก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่ผมเองก็ไม่เคยเห็นมาก่อนกับการที่แบบว่ามี stadium แล้วเป็นแบบว่า indoor แบบนี้แบบมีที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็มีระบบ sound อะไรคือวันนี้สะใจระบบ sound มากยิ่งใหญ่มากครับ
อืมครับก็จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งเป็นอีกกลับมาอีกครั้งก็เพราะว่ามันเป็นแบบทำแบบรู้สึกยิ่งใหญ่มากเดินพรมแดงวันนี้แล้วก็วันนี้ได้ test แน่นอนได้เห็นแน่นอนเพราะว่ามีศิลปินหลายท่านมากมากๆเลยนะครับผมก็รอดูเลยครับระบบจัดเต็มแน่นอนครับ
ใช่ครับ ดูจากโลโก้โลโก้อะไรอย่างเงี้ยครับ มีความแบบว่าทันสมัยแล้วก็รู้สึกว่าเป็น art มากๆสำหรับสำหรับงานนี้นะครับ
ครับ
ก็ดีมากๆรอชมครับ
ครับ
ทุกคนต้องขึ้นโชว์ด้วยไหมคะมีขึ้นโชว์ไหม
โอ้ย
มีผมมีผมคนเดียวครับ
มีมีมีพี่อู๋ครับผมมีพี่อู๋
ใช่ครับ
พอได้ลองแบบ sound แล้วมันยังไงบ้างคะ
สะใจครับ เพราะว่าจริงๆวันนี้เราเลือกเพลงมา test stage ด้วย
อื
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะทำไปขนาดนั้นเพื่ออะไร
ม
แต่ว่าเพื่อที่ได้คำตอบแล้ว
อ่า
เอ อ
อ่า
เพื่อได้ลองบน Idea Live
โอ้ my
ได้
stage แห่ง
god
อ่
นี้
ได้ค่อนข้างการันตีนะ
า
เพราะว่าพี่อู๋เขาก็เป็นคนแบบร้องเพลงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ วันนี้ไม่ได้มาร้องเฉยๆแน่นอน
นี่
พาแดนเซอร์พาอะไรมาเต็มเลย
เฮ้
เฮ้
ย
สามร้อยกว่าคน
ย
แสดงว่า
ว้าย
ไม่ว่างไม่ว่าง
แสดงว่า
ไม่
สาม
แสดงว่าแบบ
ทักไปแล้วไม่ว่าง
ร้อยคนไม่ว่าง
มีเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
มาเหลือแค่หกคน
เหลือแค่หก
ใหญ่
อ๋อโอเคก็ยังได้อยู่
อุ้ยหกคนก็ยิ่งใหญ่อยู่นะ
ครับ
ๆอืม
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่อะอะไรบ้างแต่ละคนมาอ่ะให้น้องให้น้องก่อนละกันนะอ่ะน้องลูกเพลง
ครับ
ครับพี่เดมอน
เพลงลูกเพลงมัน
ครับผม
ไงฮะกระแส
โอ้ยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ก็กระแสตอนนี้กำลังมาเลยนะครับก็จริงๆก็ตื่นเต้นมากๆนะครับผมก็มี challenge ใน TikTok ด้วยนะครับที่ดีทาดา challenge นะครับผมสามารถแบบเข้าไปเล่นกันได้นะครับผม
เห็นไวรัลไหมคะไปงานขึ้น stage ใหญ่มาหนึ่งครั้งก็คือมีการโชว์ความเซ็กซี่
ครับ ก็
โตแล้ว
ก็มี ก็มีบ้างก็มีบ้าง
เออโตแล้วใช่ไหมโตแล้วใช่ไหม
ก็มีครับมันจริงๆแบบคนเรามันโตขึ้นมันก็ต้องมีเปลี่ยนนิดนึงนิดนึง
เออ
อ่า
นะครับ
โตจริงไหมคะพี่พี่
ก็น่ารักเป็นน้องที่น่ารักเหมือนเดิม แต่ว่าเขามีความโตขึ้นนะอะไรหลายๆอย่างเลยเพราะว่าจริงๆเขาเริ่มทำงานมาสักพักหนึ่งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าซีรีส์ละครแล้วก็เพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับมันหวั่นเขี้ยวมาพี่เลยแบบว่าต้องวิ่งขึ้นไปหอมแก้มผมข้างบน
ใช่มันหมั่นเคี้ยวพี่เลยอยากหอมแก้ม
เออ
เออ
เห็นบอกว่าโตอย่างที่บอกเห็นบอกว่าโตแต่ว่าก็ต้องหอมแก้มคือเป็นการแบบ
คือ
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจหรือว่า
มันเคี้ยว
เออ
คือในสายตาพวกเราก็ยังเป็นน้องเล็กอยู่ดีอ่ะ
คือ ใช่เราเห็นแบบโอ้โหแซ่บเท่จังวะแบบ
เฮ้ย
แซ่บจังเลยบอกรถขึ้นมาหอมแก้ม
โอ้ย เอ้
เออ
เพราะว่าวันนั้นทั้งเราทั้งพี่อู๋แล้วก็ทั้งผมเนี่ยก็เป็นการเห็นโชว์
ย
เห็นชวนน้องด้วย
ของไดมอนด์ครั้งแรกอืมแล้วก็ไม่คิดว่าจะแบบเฮ้ยอะไรมันจะเฟี้ยวฟ้าวเซ็กซี่ขนาดนี้
ครับ อ่า
ภูมิใจ
เออ
เอ
เหมือนพ่อ
อ
เขามีถอด
แม่ภูมิ
โอเคครับ
เสื้อด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออพ่อกับแม่ภูมิใจในตัวลูกอย่างนี้ไหม
เออ
อ่
คะ
เออเป็น feel แบบนั้นไหม
า
อืม
เป็นพี่ใหญ่พี่ใหญ่ไง
เออ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
อ๋อไม่ใช่
เขาเป็นน้องเล็กของเราไงเออ
พี่ใหญ่ เออ แต่เดี๋ยวนี้โตแล้วนะก็เริ่มจะปล่อยของแล้วพี่ต้องเตรียมรับมือด้วยนะเออ
อุ๊ยเดี๋ยวนี้เห็นใน TikTok บ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ
เออ
หัวชมพูนั่งเท่ๆแล้วแบบ
นี
เออ
่
มันพอมันเท่ๆเราก็อยากอืมมัน
เออ
เออ
เคี้ยว
เอ้ย
อืม
เออ
ตัวตึงมาตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรแล้ว
ครับผมครับผมใช่ใช่ใช่
หลังจากนี้ก็คือพร้อมไป
ใช่ครับ
แล่นบน stage ต่างๆเนาะ
ใช่ครับก็ตอนตอนนี้ก็พร้อมมากๆเลยครับก็จริงๆครับถ้าใครแบบมีโอกาสก็ให้ผมขึ้นแบบไปร้องเพลงอะไรอย่างงี้ได้นะครับ
เออ
จ้างได้จ้างได้
ใช่ผม จ้างได้ครับผมจ้างได้
เนี่ยเดี๋ยวแพ็คแพ็คไปกับพี่เขาด้วยเลยเออ
ใช่ครับแพ็คไปด้วยกันนะ
ร้องเล่นเต้นรำ
เออ
อ่า
อ่ะพัดคู่พี่ก็ไม่ไหวเลยหวานข้ามประเทศไปเลย
อืม
อ่า
ครับ
เออทำไมวะ
อ่า
แล้ว ลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกรับลูกส่งคือดีมาก
จริงมันจะมีแบบพร้อมกันเลยอ่ะ
เออเออ ทำไมอะคะมันหวานฉ่ำกันขนาดนั้นฮะ
อ่าเอาประเทศมันเอาที่ไหน
เอาล่าสุดก่อนเอาล่าสุดก่อนล่าสุดล่าสุด
ล่าสุดเราไป Cambodia มาไปครับขับเขมรมาครับก็รู้สึกว่าเออเราได้ได้เจอแฟนๆเราตอนแรกเราไม่ได้คาดหวังว่าแฟนๆกัมพูชาจะเยอะขนาดนี้พอไปถึงสนามบินโอ้โหพี่หูแฟนคลับเราเปล่าวะ
กัมพูเดียกัมพูชา คือคนเยอะมาก คนเยอะมาก
เออฉันเห็นต้องมีคนแบบเนาะคอยแบบ
เออ
จุมเรียบซัวไม่ทันเลย
เออ
จุมเรียบซัว
เออ
แปลว่าสวัสดี
แปลว่าสวัสดีฮะ
อ่
ครับ
โอ
อ๋อ
อื้
ใช่ไหม
า
ม
อืม
ไปอยู่กับเขาเริ่มได้ภาษาแล้วจุมเรียบซัวขยมบาตาอู
ขยมบาลโยเออ
แปลว่า
บองสรังโอน
ส
แปลว่าแปลว่า
แล้ว
แปลว่ารักนะครับ
รักนะครับ
เออ
แฟนๆครับ
เออ
ออกุลออ
เออ
ไม่
กุล
เอากัน
แล้วคำถามนี้คำถาม
ผมร้องเพลงเขาเป็นแล้วนะฮะ
เออเพราะอะไร
จบขนำเบียบจำนอบจ้อยนักโอนนักบองนักซองนักใจ
ใช่ เดี๋ยวเราขึ้นซับให้นะ ยังไงการตอบรับก็คือเหนียวแน่น
ครับ
อุ้ยดีครับคน
คือ energy แบบว่าสุดๆ ผมเลยถามเขาว่าใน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 
คนเต็มคนเต็ม
ในในตอนที่เราโชว์อะแฟนมีตเขาถามว่าผมถามว่ากินข้าววันหนึ่งกี่มื้อเขาบอกว่าห้ามื้อแรงเขาเยอะมาก
คือ energy เยอะ
คือไม่ว่า
energy เยอะ
energy เยอะคือไม่ว่าจะทำอะไรก็คือแบบกรี๊ดหรือว่าแบบมี interact แบบสุดๆเลยครับ
ใช่แล้วคือทางงานก็จัดดีด้วยแบบไม่ซ้ำกันเลยที่ไปมาสามที่อย่างเงี้ยอย่างล่าสุดก็มี feel แบบโคมแดงโคมแดงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับดูแบบ
อื ม
น่าน่าบรรยากาศดีมากๆครับทุกคน ใช
อย่าง อ่
่
อ่
า
อ่า
อย่างอย่างการที่แฟนคลับเขาให้การตอบรับดีมากๆสำหรับศิลปินเนี่ยเรารู้สึกฟูใจฟูยังไงบ้าง
า โอ้ใจฟูครับเพราะว่าเหมือนเหมือนเราก็ไปครั้งแรกในในกัมพูชาแล้วก็ได้กลับไปอีกครั้งที่ที่มาเก๊าแล้วก็ฮ่องกงรู้สึกว่าโอ้โหแฟนๆแบบตอบรับดีมากแบบเฮ้ยไม่ไม่คิดว่าแฟนๆจะแบบกลับมารอบนี้คือเหมือนยังดูรูปพี่อู๋เปิดรูปให้ดูอยู่เลย
ใช่มันมันเหมือนไม่ได้เห็นการเติบโตเพราะว่าจากมาเก๊าครั้งที่แล้วอะเราเราแฟนคลับเรามีแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าครั้งเนี้ยมันมันเยอะจนเรารู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
เรารู้สึกว่าเราดีใจอะที่ที่แบบซีรีส์ของเราแบบประสบความสำเร็จถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ดังพลุแตกแต่ว่าเราดีใจที่มีคนชอบมีคนดูมันเป็นกำลัง่ใจในการที่เราจะได้ทำงานต่อต่อไปในอนาคตอย่างเงี้ยฮะ
อืม ใช ใช่ถูกต้องครับ
แต่แต่แต่ มันมีหนึ่งคลิป
เฮ้ย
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 ในสนามบิน
ไปไม่ได้ หนีหนีไม่ได้ด้วยอ่ะ
เราจะไม่ได้โชว์นะ
คือจะหนีไม่ได้
ไม่
หนึ่งคลิป
ที่สนามบิน
ค่ะ
ทำไมหรอแบบดูแลกันแบบจัดผมอะไรอย่างเงี้ยหรอคะ อ่ะ
จนจะดำเนียบซ้ำ
ไม่
ไม่ได้นะใช้พวกนี้ไม่ได้นะ
ยังไงยังไงดูแลแบบดูแลดีอ่ะเออ
ก็คือผมแกล้งเขาอยู่ตอนนั้นอ่ะ
เอา
ผมแกล้งเขาอยู่ผมบอกว่า
แกล้ง
อืม
ทำไมผมเหนียวจังเลยเขาบอกว่า
อ๋อ
เฮ้ย
แล้วนี่แล้วก็บอกว่า
อันนี้จริงวะเนี่ย
จบกันเลยภาพที่ที่ที่แฟนคลับสาววาย
จริง
บ้านเราบอกว่าบอกว่าว่ายืมไปกวาดบ้านหน่อยเขาบอกอ้าวสรุปยังไงกันแน่
กำลังสร้างไว้เออ
คืออ่าตอนแรกเขาจับจับปุ๊บอุ้ยผมเขาชอบแซวผมว่าผมผมเหนียวอะไรเงี้ยแล้วจับไปสักพักหนึ่งอุ้ยเหมือนไม้กวาดเลยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าผมผมยาวผมสระผมวันละครั้งอะไรอย่างงี้
ผมแกล้งผมแกล้ง แล้วผมแกล้งเขาแล้วแล้วพอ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 แบบเวลาเขาจะเถียงผมจะบอกจุ๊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 แกล้งเขาอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เออ
เนี่ยเริ่มกันละเริ่มละ
ไม่ไม่
เอาผมผมไม่ถึงผม
เริ่ม
ไม่
เออ
เอาเริ่มเหนียวไหม
วันนี้ไม่เหนียววันนี้ไม่เหนียววันนี้ลื่น
เออ
มันก็ลื่น
เออมันลื่นผมลื่น เฮ้ยพี่เสียทรง
เออจะเสียทรง
เออมันเสียทรง
เออจริงๆสาววายก็คือเขาก็ตามเก็บ moment ต่างๆของเราเนาะรวมถึงเพลงใช่ไหมเอาทำดิ
อันนี้ ส่งให้โอเคค่ะพี่ต้าห์อู๋ค่ะคืออยากจะถามเรื่องการเล่น challenge ในแต่ละครั้งในการเต้น
ครับ
cover ทำไมเราถึงแบบกร้าวใจสักขนาดนั้น
โอ้
อืม
คือมันเออมันเป็นความลับสวรรค์ <laughs> คือมันไม่สามารถบอกได้จริงๆครับ
เออ
คือใช่ไม่หรอกจริงๆผมรู้สึกว่าผมชอบด้วยแหละไม่ว่าจะเป็นการเต้นการร้องเพลงการเล่น TikTok อ่ะคือพอเราดูเยอะอ่ะเราจะอยากเล่นบ้างอยากทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออ
อืม
เวลาที่เตรียมตัวในการทำ challenge หนึ่งอันใช้เวลานานไหมคะ
แป๊บเดียว
อืม
อย่างล่าสุดดิ่งดาวอ่ะ
เออ
ผมก็แป๊บเดียวนะคือผมมาซ้อมเต้นของงานวันนี้
อ๋อเหรอ
อ่า
เมื่อวานเองถ่ายเมื่อวาน
อืม
แล้วก็แบบแบบพี่เรามาเต้นกันดีกว่า
เออ
แล้วทุกคนเขาอยากจะเป็นแบบแอลลี่แบ็คคอบบ้าอยู่แล้วแดนเซอร์ของพวกเราอะไรอย่างเงี้
เออ
อ่
ย
ถ้าหลายคนอยากจะยกให้เป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์พวกแบบ
า
challenge อย่างนี้ได้ไหมคะ
อุ้ยขอบคุณขอบขอบคุณแล้วกันนะครับก็ได้เดี๋ยวรอขอคอยเป็นไปยาวๆแล้วกัน
บ้านอ่ะ
เฮ้ย
คือเจ้าพ่อไม่ละครองทุกแผ่นเสียงอะครับ
เออ
เวอร์ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อันนี้ขิงเลยยังไง
เออ
ชม
เรียกว่ามีส่วนร่วมทุกแผ่น
มีส่วน
อ๋อ
เสียง
ร่วมทุกแผ่นเสียง
อย่างเพลงโอมท่าที่มันสุ่มเสี่ยงมากๆมากๆมากๆตรงนั้นคุณก็หลายชมว่าคนหลายคนก็ชมว่าเออเป็นผู้ชายที่กล้าเต้น
ครับ
อ๋อ
กล้าแบบใส่
เขาอันนี้ไงพี่
มันเป็น art มากกว่าจริงๆคือ
แบบ เขย่าอันนี้ปะ
คือผมรู้สึก
ค็อกเทล
ไม่เอา
ถ้าอย่างมันเขา
เอออะไรค็อกเทล
คือผมรู้สึกว่าพี่มิกที่ทำงานออกมาผมผมมีมีโอกาสที่ได้ทำงานกับได้ได้รู้จักแล้วก็ได้คุยพี่มิกจริงๆเขาเป็นคนที่มีหัวเรื่อง
อืม
art มากๆเลยเพราะว่าได้เห็นเขา
อืม
perform ตั้งแต่งานของ Miss Universe
อืม
อืม
ถ้าได้เห็นเขาเขียนหน้าเขียนนั่นเองแล้วผมรู้สึกว่าอันนี้จริงๆมันก็เป็น art แบบหนึ่ง
อ่
อืม
ผมเลยไม่ได้ปิดกั้นว่ามันมันคืออะไรยังไงเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเรามองมันมันเป็น
า
as a art นะครับตัวเราเองก็เป็น artist ด้วยเราไม่ได้มาทำเพื่อมีวัตถุประสงค์ในการที่จะโน้มน้าวหรือซีดีอะไรต่างๆ
ใช่
เราแค่มองว่ามันคืองานศิลปะงานหนึ่งที่เขาสร้างขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เหมือนกับการที่เราวาดภาพนูดซึ่งจริงๆแล้วอันนี้มันไม่ได้แรงเท่าภาพนูดขนาดนั้นด้วย
อืม
เราเราเลยรู้สึกว่าเออมันไม่ได้เป็นอะไรที่เสียหาย
อืม ค่ะ
ตัวผมเองก็ไม่รู้สึกว่าสิ่งการที่ผมทำแบบนี้มันเสียหาย ผมเลยรู้สึกว่าเออเราก็แค่เต้น challenge กับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืมและปกติเวลาลงได้ดู feedback ไหมคะว่าแฟนๆเขาชื่นชมยังไงอะไรไงหลายๆคลิปในภาพรวม
ก็ชอบอ่านคอมเมนต์อยู่แล้ว จริงๆผมเป็นคนแบบชอบชอบชอบเล่นโซเชียล
อืม
แล้วเราก็เห็นคอมเมนต์ว่าแบบเออเขาก็ดีใจที่แบบว่าเราไม่ได้เราไม่ได้ปิดกั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วทีนี้พอเห็นไหมคะว่าพี่ๆแบบพี่ๆพี่กระเทยเขาก็ชอบมากชื่นชมมากว่าเต้นเลิศอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ก็ได้อ่านบ้างเลยก็ขอบคุณครับที่เอ็นดูนะฝากเอ็นดูด้วยนะครับ
อืม
เออ
มีบางครั้งที่อยากจะชวนน้องๆมาเต้นร่วมกันไหมคะ
อันนี้อันนี้ต้อง
ผม
อันนี้ต้องแล้วแต่น้องๆ
อ่า
ใช่
ฮะ
ก็ไม่กล้าบังคับใครเต้น
เออเอออ่ะสุดท้าย
แล้วแล้วแต่คนชอบดีกว่าผมว่า
ใช
เออเดี๋ยว
แล้วแต่คนชอบ
่
ก็ไปเต้นทีดีทาราแทนเอ
เออ
ใช่เขาเต้นดีดีธดาก็ได้
อ
เออ เดี๋ยวนี้ให้เขาเต้นดิ่งดาวเออ
เออ
เครียดแหละ
ใหม่จริงๆผมมีคลิปเขาเต้นนะ
เออ
เออ
คือเขามีชุดเชิ้ตครบ
เออ
ไม่แต่ว่าพี่พี่มีแต่ว่าพี่ไม่ได้เอามาให้ใครดูหรอก
เซ็กซี่ ไม่ลงอยู่แล้วให้พี่ลงได้ไหมล่ะคลิปนั้นให้เอารถต่อ
ลงได้
ผมไม่อยากลงผมเลยถ่าย ให้พี่ลงไหมคลิปนั้น
ไม่เอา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 
อะไรแล้วล่ะ insert ดิ่งดาวเหรอฮะ
insert เดี๋ยวนะก็ insert ขอทิชชู่ก่อนได้ไหม
เป็นสัมภาษณ์ที่
ขอทิชชู่ก่อน
เหงื่อแตกเลยนะฮะ
เออ
สุดท้ายค่ะอยากให้ทั้งสามคนฝากผลงานหน่อยละกัน
ครับ
คุณม่อนฝากผลงานหน่อย
ครับผมก็ฝากผลงานด้วยนะครับผม Diamond นะครับตอนนี้ก็ปล่อยเพลงไปแล้วนะครับผมเพลง ที ดี ทาดานะครับผมแนวแบบเซ็กซี่เล็กน้อยนะครับสามารถแบบไปฟังกันได้นะครับถ้าใครชอบก็กดไลค์นะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมอืมมานี่ครับ
อืม
ครับก็พวกเรานะครับก็จะมีผลงานต่อๆไปในอนาคตนะครับ จะเป็นช่องทางไลน์อูโรดโค้ดเฟนนะครับแล้วก็จะมี
อืม
fan meet ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ ก็ฝากติดตามได้ทาง Open Label ครับตารางงานพวกเรานะครับ ก็จะเจอทั้งออนไลน์แล้วก็ on ground เลยครับ
ครับผม
มันมีในไทยใช่ไหม
ฮะ
ในไทยใช่ปะ
อ๋อไม่ fan meet ต่างประเทศครับ
ต่างประเทศ
ใช่
โอเคค่ะขอบคุณคร
อ่ะขอบคุณครัั
บ
บ
ครับผมสวัสดีคร
ขอบคุณนะครั
บสวัสดีครับ
ับ
insert
Welcome to Star Society.